สวัสดีเพื่อนๆชาว แอล ที แอล ที่รักทุกคนนะฮะผมตูนวรัตน์นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะพายกล้องท่องลาว แอล ที แอล Lao in the Lens นะครับเช้านี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เมืองสะหวันนะเขตเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตลอดทั้งทริปนี้เราจะพักกันที่โรงแรมแห่งนี้แหละครับดาวสวรรค์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตวิวก็สวยด้วยเปิดออกมาปุ๊บเจอวิวแม่น้ำโขงพอดีเลยนะฮะแล้วก็โรงแรมนี้ค่อนข้างมีพื้นที่กว้างขวางและสวยงามเป็นสัดส่วนนะครับเมื่อเช้าก็เลยไปเดินสำรวจสระว่ายน้ำสวนหย่อมมาแต่เดินมากชักหิวแล้วตอนนี้ท้องร้องยอกจอกแล้วครับเดี๋ยวขอตัวไปจัดการกับอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนที่เราจะลุยเมืองสะหวันนะเขตวันนี้กันครับมาเลย
โอ้โห อาหารน่าทานทุกอย่างจริงๆนะครับ ขอเวลาผมเติมพลังแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวพาไปตะลุยแขวงสะหวันนะเขตกันครับ ระหว่างนี้ผมว่าชาว แอล ที แอล คงอยากจะรู้แล้วว่า อาจารย์สมชายจะมีเคล็ดลับความสำเร็จในการถ่ายภาพอะไรมาฝากกันบ้าง เราไปพบกับอาจารย์สมชายกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับช่วงของ Photo Tips โดยอาจารย์สมชายอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดชัดตื้นครับ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยเราจะถ่ายเรื่องชัดตื้นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสองเรื่องคือเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait หรือถ่ายภาพบุคคล แล้วก็ถ่ายภาพ macro นะครับเพราะเราต้องการเน้นตัวแบบให้โดดเด่น แล้วก็ให้ฉากหลังเนี่ย blur out ไป แต่หลายท่านก็จะมักจะมี question mark หรือมีคำถามในใจหรือถามผมอยู่เรื่อยว่าเอ๊ะทำไม ก็พยายามที่จะเปิดรูรับแสงกว้างๆแล้วนะเพื่อให้เกิดชัดตื้น แต่ทำไมบางครั้งเนี่ย เอ่อเราถ่ายภาพตื้นแต่ว่ามีคนเขาถ่ายภาพตื้นได้มากกว่าเราอีกฉากหลังเขาเบลอเอาสวยงามกว่าเราเนี่ย แปลว่ามันมีปัจจัยนอกจากรูรับแสงแล้วเนี่ยมีปัจจัยอย่างอื่นใช่ไหม คำตอบก็คือถูกต้องครับปัจจัยในการทำให้เกิด ชัดตื้นเนี่ย มากหรือน้อยเนี่ยมีอยู่สี่ปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งคือเรื่องของรูรับแสงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับการที่เราจะควบคุมเรื่องชัดตื้นชัดลึกแน่นอนก็เกี่ยวข้องกับรูรับแสงใช่ไหมครับเราก็จะใช้โหมด A นะครับ ถ้ากล้องบางรุ่นก็จะเป็นโหมด เอ วี นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด A เสียนะครับทีนี้เราก็อาจจะเริ่มจากตัว F F ตรงนี้นะครับเราลองใช้ F เลขน้อยที่สุดของกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือ เอฟ สี่ นะ เอฟ สี่ นะครับแล้วผม สังเกตนะครับผมจะตั้ง ตั้งให้มีทางยาวโฟกัสเท่ากันหมดคือประมาณร้อยนะครับอันนี้เห็นไหมฮะร้อยนะผมจะไม่ขยับนะครับซูมไม่ขยับร้อยแล้วก็เปิดตอนนี้ก็ หมุนนะครับสังเกตว่า F เลขน้อยสุดเวลาผมเปลี่ยนเป็นร้อยมมเนี่ยมันอยู่ที่ F ห้าจุดหก โอเค ผมก็จะถ่ายที่ F ห้าจุดหก นะครับเดี๋ยวใช้ Live View จะได้เห็นชัดเจนเวลาโฟกัส ผมจะโฟกัสที่ หอยตัวหน้านะครับบริเวณที่เป็น มงกุฎของมันนะสูงสุดเลยโฟกัสอยู่ตรงนี้เลยครับชัดสุดนะครับอันนี้คือ เดี๋ยวผมลอง ลองจัดองค์ประกอบให้ได้ก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ผมก็ถ่ายนะครับ ทีนี้ผมใช้แนวนี้จะได้เห็นว่ามันมีความลึกนะครับ ถ่าย นะครับ อันนี้คือ เอฟ ห้าจุดหก นะครับสังเกตหอยตัวตัวหลังนะครับมันจะเริ่มเบลอนะครับทีนี้ผมลองเปลี่ยนจาก เอฟ ห้าจุดหก เป็น F เลขมากๆนะครับสมมติว่า เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก นะครับ เลขยิ่งมากชัดมันจะยิ่งลึกนะครับ แล้วเรามาดู นะครับ ร้อยมมเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ขยับนะครับ โฟกัสที่เดิมเหมือนกันนะครับ องค์ประกอบเหมือนเดิมโฟกัสปั๊บโฟกัสได้แล้วนะครับแล้วผมก็กดถ่าย นะครับ แล้วเรามาดูรูปสองรูปนี้นะครับสังเกตว่า รูปที่เป็น เอฟ สิบหก เห็นไหมฮะ ไอตัวหอยข้างหลังเนี่ยชัดกว่า ใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับ เอฟ ห้าจุดหก เอฟ ห้าจุดหก หอยข้างหลังเบลอร์ นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่หนึ่ง F เลขยิ่งน้อย ยิ่งเบลอร์มากนะครับปัจจัยที่สองคืออะไรครับ ปัจจัยที่สอง ปัจจัยสองเกี่ยวข้องกับเรื่องของซูมครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาเขาถ่ายภาพเนี่ยคนที่ถ่ายภาพ portrait เนี่ยบางทีเขายกขึ้นมาเนี่ยกระบอกข้าวหลามมาเลยกระบอกขาวบ้างกระบอกดำบ้างโอ้โหก็แปลว่ากระบอกยิ่งยาวคือทางยาวโฟกัสเยอะ เยอะปั๊บเขาก็ได้เปรียบถ่ายปั๊บข้างหลังเบลอเลยในขณะที่เราเลนส์ตัวสั้นๆปั๊บถ่ายปั๊บข้างหลังก็เบลอนิดเดียว นะเพราะนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องซูมเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่า เมื่อกี้ผมใช้ ร้อยมมเนี่ยถ่ายออกมาด้วย F เท่าเดิมนะเดี๋ยวผมกดเปลี่ยนไปที่ เอฟ ห้าจุดหก นะครับ เอฟ ห้าจุดหก แล้วก็ร้อยมมนะครับถ่าย นะครับ โอเคได้เบอร์ประมาณนี้ทีนี้ เอฟ ห้าจุดหก เหมือนเดิมแต่เราเปลี่ยนเป็น สักสามร้อยมม แล้วถ่าย เรามาดูรูปครับ เห็นไหมครับสามร้อยมมเนี่ย ข้างหลังเบลอร์มากกว่าเห็นไหมครับข้างหลังเบลอร์มากกว่า เพราะฉะนั้นปัจจัยที่สองคือเรื่องของซูม ปัจจัยที่สามคืออะไรครับ ปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของระยะห่างระหว่างฉากนะครับหรือตัวที่ต้องการเบลอกับตัวแบบนั่นเอง สมมติว่าตอนนี้เราถ่ายอย่างนี้โอเคเรากลับมาที่เดิมนะครับเรามาที่ ร้อยมมอย่างเดิมนะครับร้อยมมนะครับแล้วก็ เอฟ ห้าจุดหก นะครับถ่าย นะครับโฟกัสที่เดิม กดถ่าย นะรูปที่หนึ่ง รูปที่สองผมเอาฉากถอยห่างออกไปนะครับ นะตอนนี้ห่างกว่าเดิมแล้วนะครับระหว่าง ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองห่างกันขนาดนี้เราก็ เอฟ ห้าจุดหก เหมือนเดิมร้อยมมเหมือนเดิมนะครับ ถ่าย แล้วเรามาดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับฉากหลังยิ่งห่างนะครับก็ยิ่งเบลอมากกว่าเทียบกับฉากหน้าที่อยู่ใกล้เห็นไหมครับ นี่คือปัจจัยที่สามครับ ปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่สี่ ความเบลออยู่ที่สมมติเรากลับมาที่เดิมนะครับ ความเบลออยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ระยะของกล้องกับวัตถุครับ สมมุติว่าผมร้อยมมอย่างเดิมนะครับ แล้วผม ถ่ายภาพ ที่ไกลๆนะครับถ่ายภาพไกลๆนะครับโฟกัส นะครับรูปที่หนึ่งนะครับทีนี้รอกล้องขยับเข้าไปใกล้ๆร้อยมมอย่างเดิมนะครับ เอฟ ห้าจุดหก เหมือนเดิม โอเคถ่าย นะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเห็นว่า เวลาเราเอากล้องอยู่ไกลตัวแบบแน่นอน ความชัดตื้นก็น้อยแต่พอเราเอากล้องจ่อเข้าใกล้ตัวแบบปั๊บความชัดตื้นก็มากขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้น ปัจจัยที่ทำให้เกิดชัดตื้นจึงมีอยู่สี่ข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งคือรูรับแสงนะครับ F เลขยิ่งน้อย ยิ่งชัดตื้น ปัจจัยที่สอง เกิดจากระยะเทเลนะครับก็คือระยะ ทางยาวโฟกัสของเลนส์นั่นเองเลนส์ยิ่งซูมมากหรือมีเทเลยิ่งยาวยิ่งทำให้เกิดชัดตื้น ปัจจัยที่สาม ระยะระหว่างตัวแบบกับฉาก ตัวแบบกับฉากยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่ก็จะเกิดชัดตื้นมากขึ้นเท่านั้น และปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่สี่คือระยะจากกล้องถึงตัวแบบ กล้องยิ่งเข้าใกล้ตัวแบบมากเท่าไหร่ก็จะทำให้เกิดชัดตื้นมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ macro หรือถ่ายภาพ portrait บุคคล ก็ให้คำนึงถึงสี่ปัจจัยนี้เพื่อจะทำให้เกิดชัดตื้น เท่านั้นเราก็จะสามารถถ่ายภาพชัดตื้น ได้ดังใจปรารถนาแล้วครับ
ต้องขอบคุณเทคนิคในการถ่ายภาพสวยๆ จากอาจารย์สมชายครองสมบูรณ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอิ่มมื้อเช้าพอดีเลยนะฮะ ได้เวลาไปตะลุยเมืองสะหวันนะเขตกันแล้ว ชาว แอล ที แอล พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลย ไป เพื่อนๆชาว แอล ที แอล ครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมที่นี่ถึงชื่อสวรรณเขตหรือว่าสุวรรณเขตนะฮะไปสืบค้นดูนะครับก็พบว่าที่นี่เนี่ยเดิมทีชื่อว่าบ้านท่าแห่หรือว่าท่าแร่นะครับประกอบไปด้วยแร่ธาตุจำนวนมากรวมถึงแร่ทองคำด้วยนะฮะเขาเลยเรียกที่นี่กันว่าสุวรรณเขตซึ่งหมายถึงเขตที่ปกคลุมไปด้วยแร่ทองคำจำนวนมากนั่นเองนะครับจนภายหลังเนี่ยฝรั่งเศสได้เข้ามาปกครองอาณานิคมของดินแดนแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อจากสุวรรณเขตเป็นสวรรณเขตนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ที่แขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้นะครับนับเป็นสถานที่ที่มีศาสนสถานสำคัญแล้วก็สวยงามมากมายเหลือเกินนะครับที่รวบรวมไว้และวันนี้เป้าหมายแรกที่เราจะไปนะครับเป็นพระธาตุสำคัญของที่นี่ชื่อว่าพระธาตุอิงหังจากตรงนี้ไปเราจะต้องเดินทางออกจากตัวเมืองไปราวๆสิบกว่ากิโลเมตรนะครับถ้าเพื่อนๆชาว แอล ที แอล พร้อมแล้วเราเดินทางไปกันเลย ถึงแล้วครับพระธาตุอิงฮังที่เปรียบเสมือนพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวสวรรณเขตนะครับรูปร่างอาจจะดูคุ้นตาคนไทยเรานะฮะเพราะว่าพระธาตุแห่งนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนมบ้านเราเองนะครับทุกปีเนี่ยพระธาตุพนมจะมีการจัดงานนมัสการพระธาตุนะครับพระธาตุอิงฮังแห่งนี้ก็มีการจัดงานนมัสการพระธาตุเป็นประจำทุกๆปีเช่นเดียวกันเลยครับ เพื่อนๆครับองค์พระธาตุอิงฮังแห่งนี้มีความสูงราวๆ ยี่สิบห้า เมตรนะครับแล้วก็มีประตูทางเข้า สี่ ด้านครับบริเวณประตูทางเข้าเนี่ยจะมีรูปปูนปั้นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแล้วก็พระธาตุแห่งนี้เนี่ยว่ากันว่ามีความเก่าแก่อายุมากกว่า สองพัน ปีแล้วนะครับแขกไปใครมาที่นี่ก็จะต้องมาไหว้นมัสการองค์พระธาตุแห่งนี้กันทั่วหน้าครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมเข้ามาในบริเวณพระธาตุแล้วนะครับบริเวณนี้เนี่ยเข้าได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะฮะสุภาพสตรีห้ามเข้าแล้วก็ต้องถอดหมวกกับถอดเกิบหรือว่าถอดรองเท้านะครับเข้ามาในด้านในนะครับยิ่งเห็นความสวยงามของสถาปัตยกรรมโบราณอายุมากกว่า สองพัน ปีอย่างชัดเจนนะครับภายในนี้เนี่ยจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปจำนวนมากหลายต่อหลายปางอยู่ด้านในแต่น่าเสียดายที่ประตูด้านในนี้เราไม่สามารถเข้าไปในตัวพระธาตุได้นะครับสามารถชมความสวยงามได้บริเวณรอบนอกเท่านั้นครับแต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะที่จะเห็น ความสวยงามขององค์พระธาตุอิงฮังอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ครับ บริเวณด้านหน้าพระธาตุนะครับเราจะเห็นเป็นรูปปูนปั้นนะครับไปสอบถามมาพบว่านี่คือสัญลักษณ์ของพุทธบริษัทสี่ของพุทธศาสนานั่นเองนะครับนี่เป็นตัวแทนของภิกษุภิกษุณีอุบาสกแล้วก็อุบาสิกาผู้ค้ำชูพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและยั่งยืนสืบไปนั่นเองครับ
ด้านข้างของพระธาตุคือที่ตั้งของสิมหรืออุโบสถดั้งเดิม เป็นสิมหลังเล็กๆเท่านั้นนะครับ แต่ปัจจุบันมีการสร้างสิมที่โออาอยู่ในเนื้อที่วัดอีกบริเวณหนึ่งครับ
เพื่อนๆครับภายในสิมหรือว่าพระอุโบสถนะครับที่อยู่บริเวณข้างๆกับองค์พระธาตุอิงฮังเนี่ยก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้อย่างครบถ้วนเลยนะครับตั้งแต่ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับอย่างบริเวณด้านหลังที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่เสด็จขี่ม้าออกจากวังนะครับเพื่อที่จะทรงปลงผมและผนวดบริเวณริมสระน้ำนะครับจากนั้นก็ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานะครับแล้วก็มีเรื่องของปัญจวัคคีย์ที่ตอนแรกเนี่ยพอเห็นว่าพระองค์เริ่มฉันข้าวฉันภัตตาหารก็เริ่มหนีหายออกไปเพราะว่าเสื่อมศรัทธาก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในภายหลังนะครับแล้วก็ภาพนี้ฮะนางสุชาดาก็ได้นำภัตตาหารมาถวายนะครับหลังจากที่พระองค์ทรงเลิกบำเพ็ญทุกรกิริยาและดำเนินสู่ทางสายกลางเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นภาพของพญานาคเป็นภาพของเหล่ามารผจญนะครับแล้วก็ได้พระแม่ธรณีบีบมวยผมนำกระแสน้ำพัดพามารผจญเหล่านั้นให้หลีกลี้หนีหายไปจนกระทั่งพระองค์ได้สำเร็จได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดครับ เพื่อนๆครับบริเวณรอบนอกของตัวพระธาตุนะครับเราจะเห็นระเบียงวัดเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปจำนวนมากนะครับเมื่อกี้ไล่นับมาเรื่อยๆนะครับนับได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองค์ด้วยกันนะฮะแล้วก็พระพุทธรูปบริเวณนี้เนี่ยสร้างโดยฝีมือของช่างศิลป์ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ภาพชัดตื้นเป็นที่พอใจแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะลองอีกแบบหนึ่งจะลองถ่ายภาพชัดลึกดูบ้างครับ เพื่อนๆครับภายในตัวเมืองสะหวันนะเขตแห่งนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งกับวิถีชีวิตผู้คนแล้วก็อาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับทั้งอาคาร colonial style ที่มีให้เราเห็นมากมายแล้วก็ยังมีอารยธรรมชาวจีนที่แฝงอยู่ในนี้ด้วยอย่างเช่นมูลนิธิชาวจีนที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าที่นี่เนี่ยรวบรวมความหลากหลายไว้แบบครบถ้วนเลยนะครับทั้งสไตล์ตะวันตกทั้งทางเอเชียแล้วก็ทางฝั่งจีนด้วยนะฮะ จากวัดจีนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งแห่งที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะ นี่เป็นวัดของชาวยวนหรือว่าวัดของชาวเวียดนามนะครับ ชื่อว่าวัดบาวกวงนะครับ เป็นภาษาเวียดนามเลยนะฮะ ที่นี่เนี่ยเวลามีวันสำคัญทางศาสนานะครับ ชาวเวียดนามที่นับถือศาสนาพุทธเขาก็จะมาประกอบศาสนพิธีกันที่วัดแห่งนี้แหละครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับบริเวณอำเภอเมืองของแขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเดิมทีชื่อว่าอำเภอคันธบุรีนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ทางการลาวได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอไกสอนพรหมวิหารเรียบร้อยแล้วแหละครับที่เปลี่ยนเป็นชื่อนี้ก็เพราะว่าเป็นชื่อของอดีตประธานประเทศ หรือว่านายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศลาวนะครับตั้งชื่อนี้ก็เพื่อให้เกียรติแก่ท่านนั่นเองนะฮะโดยเพิ่งจะมีการเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอไกสอนพรหมวิหารนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้เองเนื่องในวาระเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดของท่านอายุครบ แปดสิบห้า ปีนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับชาวเมืองสะหวันนะเขตก็ยังคงเรียกแถวนี้ว่าอำเภอเมืองสะหวันนะเขตด้วยความคุ้นชินอยู่ดีครับ จากที่ได้เดินเล่นชมเมืองแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆนะครับในเมืองไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้เนี่ยก็เห็นได้เลยนะครับว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญมากเลยนะฮะแล้วก็รวบรวมความหลากหลายของวัฒนธรรม ความสวยงามของสถาปัตยกรรมต่างๆ แต่ละยุคแต่ละสมัยไว้อย่างครบถ้วนเลยนะครับวันนี้ผมเลยได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆชาว แอล ที แอล เยอะเลยจะเป็นยังไงไปชมกันเลย และภาพประทับใจของผมในวันนี้ก็คือ ภาพนี้แหละครับ
สำหรับวันนี้ผมจะขอปิดท้ายรายการด้วยการพาชาว แอล ที แอล ไปซิ่งที่ห้างดังของสะหวันนะเขตกันครับ
เพื่อนๆชาว แอล ที แอล ครับ ต่อจากนี้ไปเราจะขอเปลี่ยนบรรยากาศจากการท่องเที่ยวจากการถ่ายภาพเชิงวัฒนธรรมนะฮะ วัดก็ไปมาหลายต่อหลายวัดแล้ว คราวนี้จะพามาเดินห้างบ้างอุ๊ยบางคนสงสัยอะไร พามาเที่ยวลาวมาเดินห้าง คืองี้ฮะ บางคนเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าที่ลาวก็มีห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ไม่แพ้ห้างของไทยเหมือนกันนะครับผม ผมยังไม่เคยเข้ามาดูเลย แต่รู้มาว่าสะหวันนะเขตแห่งนี้มีห้างใหญ่มากๆ ชื่อว่าสวรรค์ไอเทคนะฮะ ที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมีทั้ง cinema ทั้งโบว์ลิ่ง ทั้ง shopping mall นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะยิ่งใหญ่อลังการสู้ห้างไทยบ้านเฮาได้หรือเปล่า มาดูกันเลยครับ เดินเข้ามาในห้างปุ๊บนะฮะ ชั้นล่างก็จะเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่นะครับ ชื่อว่าตังแฟลาวซุปเปอร์มาร์ทนะครับ ลักษณะก็จะเหมือนโครงสร้างของห้างบ้านเรานะฮะ ชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตให้ได้ช้อปปิ้งจับจ่ายของสดของแห้งซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันดีกว่า นี่ มีบันไดเลื่อนด้วยนะจ๊ะสิบอกให้ ขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศจะไม่เหมือนห้างสรรพสินค้าในบ้านเรานะฮะ แต่มันจะเหมือนตลาดนัดในร่ม ตลาดนัดขนาดใหญ่ในร่มนะครับเนี่ยจะมีร้านรวงที่เหมือนเป็นการเช่าพื้นที่กว้างๆนะครับ ขายของที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากเลย คือแค่ขึ้นมาเราเจอประดับยนต์เสื้อผ้าของเล่นเด็ก เครื่องประดับทอง โอ้โห นี่มีกระทั่งวิกผม เดี๋ยวไปดูภาพรวมด้านในกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง ของกินก็เยอะเลยด้านนู้นเพลงที่เขาฟังนี่ก็เพลงไทยนะ เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ เหมือนตลาดเปิดท้ายบ้านเรานะฮะเป็นแต่ว่ายกพื้นที่มาขายบนห้าง ทีแรกเราได้ยินชื่อสวรรค์ไอเทคเนี่ย ผมไปนึกถึงภาพแบบจะเหมือนพันทิป จะเป็นศูนย์รวมเทคโนโลยี ไม่ใช่ ยังไม่เห็นคอมสักเครื่อง ของก็จะดูคล้ายๆกันไปหมดนะครับ ยังไม่เห็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดว่าร้านไหนต่างจากร้านอื่น
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ ขอขอบคุณสายการบินลาวแอร์ไลน์โฟโต้ฮัทกรุ๊ปบริษัทนิคอนเซลประเทศไทยจำกัด และโรงแรมดาวสวรรค์รีสอร์ทแอนด์สปาสำหรับที่พักตลอดการท่องเที่ยวที่สะหวันนะเขตนะครับ วันนี้ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะครับ สวัสดีครับ